炭焼き木こりのカンタロが庄屋の娘に。
ก็ เป็นเจตนารมณ์ของเฒ่าเผาถ่านแกก็ปรารภกับผมว่าคนเราเกิดมาทั้งทีใช่ไหมตัวเองจะจากไปก็จะเหลืออะไรไว้บนผืนแผ่นดินบ้างเนาะเพราะว่าคำนี้แกเคยถูกปรามาสมา สมัยก่อนว่าแกเก็บความลับไว้ แล้วก็โดนคนที่ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่แกทำมาทั้งชีวิตนะ แล้วจะมาให้กันง่ายๆมันก็ยากเนาะแกก็เลยบอกว่า ผมตัดสินใจแล้วล่ะลุง มาช่วยกันเอาสิ่งที่มันเป็นองค์ความรู้เป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมประสบการณ์20 กว่าปีของลุงกิตินะ มาถ่ายทอด ไว้ให้คนที่สนใจนะคนที่สนใจคงไม่ใช่ให้ลูกหลานทุกคนหรอกต้องให้คนที่สนใจเท่านั้นนะ ก็คอยติดตามต่อไปแต่ก่อนอื่นก็ ชื่นชมนะความมุ่งมั่นของแกที่เอาเรื่องถ่านเอา ทั้ง ต้นทุนเดิมที่ได้มาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมาประยุกต์ให้มันสอดรับกับภูมิสังคมของบ้านเรานะครับอันนี้ถือว่า เป็นการพัฒนาต่อยอดนะ ก็ฝากไว้ลูกหลานแกไม่ได้หวงวิชา ในอนาคตก็จะ ให้ทุกคนเข้าไปพัฒนาต่อยอดต่อไปใช่ไหม ใช่ไหม
เตาแบบนี้เลยใช่ไหมที่จะไปทำที่สถาบันที่จะถ่ายทอด
อ๋อเป็นเตาชนิดนี้แหละแต่อาจจะพัฒนาบางส่วนไป อย่างที่วันนี้ก็มาดูก็ดูเพื่อดูข้ออะไร ข้อที่ต้องไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมที่ผมมักใช้คำว่าพัฒนาต่อยอด นะครับ แล้วก็ ปัญหาที่ต้องคำนึงก็คือทิศทางของลม เพราะว่าถ้าเราไม่คำนึงทิศทางลมเนี่ยเห็นไหม ที่ช่างทำไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นแต่ละที่เวลาตั้งเตาก็ต้องเริ่มคำนึงเรื่องนี้ซึ่งทางนี้เขาบอกว่าลมพัดทางนี้ตลอดปี สอดรับกับภูมิ สังคมของที่นี่ นะครับแล้วก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นไม้ มีไม้เยอะ หลายคนไม่ได้ทำอย่างนี้คนก็จะไป ได้ หลายคนไม่ได้ทำอย่างนี้คนก็จะไป ได้
ไม่ใส่เนี่ย ฮะ ไม่ใส่
แต่ไม่ใส่เลยนั่นแต่ ชนหัวชนท้าย
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นยิงเลยไฟนี้ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวเราตะปูยึด เราตะปูยึดไอ้ลวดไม่อยู่อะกินไปกินมาเดี๋ยว ความถ่านถึงกลางไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใส่เนี่ย ฮะ ไม่ใส่
แต่ไม่ใส่เลยนั่นแต่
ช่วงเช้าได้3เสาครับ แต่เสาหนึ่ง มี4ต้นนะครับ
ใส่เนี่ย ฮะ
ช่วงบ่ายก็ต้องทำงานหลบฝนหน่อยนะครับ มันเป็นฤดูฝนในฤดูร้อน ลุงกิติบอกว่ามันเป็นฤกษ์ดี ทำอะไรแล้วฝนตกนะครับ
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นยิงเลยไฟนี้ไม่อยู่
แต่ช่างเปียกทุกวัน
เราตะปูยึด
นะครับ
เราตะปูยึดไอ้ลวดไม่อยู่อะกินไปกินมาเดี๋ยว ความถ่านถึงกลางไม่ได้ ไม่ได้
วันนี้ขึ้นเสาเรียบร้อย นะครับ เทปูนรัด เรียบร้อย 6 ต้น ขนาดห้อง3 คูณ 3.5 นะครับ แต่ตัวหลังคาจะยื่นออกไป จากแนวดิ่งอีกฝั่งละข้างละ
เดี๋ยวเอา
2 เมตร
แค่นี้ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวเอาตะปูยึด
นะครับ ด้านยาวก็ 9 ก็
กินไปกินมา
พื้นที่ใช้สอยที่กลาง มีร่ม ก็ 90 ตารางเมตรนะครับ สมฐานะหน่อยนะครับ
炭焼き木こりの勘太郎が庄屋の娘に恋をした。生まれて初めて恋をした。悲しい恋とは知らないで、月の夜は切なくてミミズク親まで泣いた。毎日はよから炭を焼き、一生懸命働いた。ほほほほ。